กุหลาบจุฬาลงกรณ์ หลังจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต พระราชชายาเจ้าดารารัศมี ได้เสด็จนิวัตกลับมาประทับอยู่ณนครเชียงใหม่ เป็นการถาวรเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด พระราชชายาเจ้าดารารัศมี โปรดกุหลาบมาก ทรงเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของราชสมาคมกุหลาบแห่งประเทศอังกฤษ และทรงได้รับการถวายพันธุ์กุหลาบต่างๆทุกปี ซึ่งโปรดให้ปลูกณพระตำหนักหม่อนจ๊อกป๊อก ดอยสุเทพ และคุ้มเจดีย์กิ่วริมแม่น้ำปิง พระราชชายาเจ้าดารารัศมีทรงพบกุหลาบขนาดใหญ่พันหนึ่ง จากกุหลาบที่ได้ทรงรับการถวายมา เป็นกุหลาบซึ่งมีสีชมพูละเลื่อ ไม่มีหนามส่งกลิ่นหอมอยู่ตลอดเวลา จึงได้พระราชทานนามกุหลาบพันธุ์นั้นว่า จุฬาลงกรณ์ เพื่อถวายเป็นพระบรมราชานุสรณ์แด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชสวามีในพระองค์ พระราชชายาเจ้าดารัศมีโปรดให้สร้างแปลงเพาะกุหลาบพันธุ์จุฬาลงกรณ์ขึ้นณพระตำหนักหม่อนจ๊อกป๊อก ดอยสุเทพซึ่งมีอากาศเย็นตลอดทั้งปี และทรงนำมาปลูกณคุ้มเจดีย์กิ่ว ริมแม่น้ำปิงด้วย เมื่อพระราชชายาเจ้าดารารัศมีเสด็จมาประทับณพระตำหนักดาราภิรมย์ในช่วงบั้นปลายพระชนชีพ ได้โปรดให้ปลูกกุหลาบพันธุ์จุฬาลงกรณ์โดยรอบพระตำหนัก และทรงตรัสถวายสักการะพระสวามีเป็นประจำ ต่อมาภายหลังสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้ทรงโปรดพระกรุณาโปรดเกล้าให้นำกุหลาบจุฬาลงกรณ์มาเพาะพันธุ์ และโปรดให้ปลูกประดับโดยรอบพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์